ถุงหนึ่งประมาณห้าโลหกโลพี่น้องนี่ประมาณหกโลตัวนี้บ่หลาย การซื้อการขายก็คึกคักดีพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ
คันถ้าว่ามันนั่นตายหลาย
บ่าวบรรณ์บ้านท่งมื้อนี้ พบพ่อกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งตอนเช้าพี่น้อง
จ้ามาตรฐาน
ที่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตั๊กแตนมาพี่น้องตั๊กแตนมาหลาย เริ่มต้นที่แก่ๆสองร้อยห้าสิบพี่น้องอีโหลนร้อยหนึ่งพี่น้อง ร้านเยนัดพี่น้องเด้อร้านปลา
มันก็ตายจังไหนเขาก็อันนี้อยู่แล้วมันก็มีตัวตายอยู่แล้วเดี๋ยวมันเต้นบนสโตนบ่เต้นหรอกมันนอนอืดๆอยู่นี่
โอ้ตั๊กแตนทะลักมากพี่น้องมื้อนี้ ตั๊กแตนท่านนี่ตัวน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อีหลวนพี่น้องอีหลวนบ่มีบ่มีปีก สองเจ้าคนเจ้าหนึ่งพี่น้องถ้าเพราะทางเขามาจะเจอเลยพี่น้อง ตั๊กแตนเด้อพี่น้องมื้อนี้ เริ่มทะลักมากแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนตั๊กแตน เห็ดอ่อนๆเพิ่นว่า มื้อนี้วันที่ห้าเด้อพี่น้องห้า ห้ากรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตลาดช่องจอมตอนเช้าเด้อพี่น้อง
แล้วมันขาดขาดนั่นแหละเนาะ
มื้อนี้
ตามขีด
ก็มีตั๊กแตนทะลักมาพี่น้อง เห็ดเผาะก็ยังคงมีอยู่พี่น้อง
เห็ดเผาะก็เริ่มแก้กินแก้กินแล้ว
อ้าวธรรมดามันสิเหมือนเป็นบ่หัวหน้าปลา มื้อนี้เห็ดตับเต่าตัวนี้มีเห็ดตับเต่าตัวพี่น้อง เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่า ไม่ต้องถอยนะ
ปะไปเอาก็ได้เอาก็จะเด้อไปเยอะเลย หรือป้องครั้งมาลวก
โอ้ยขานนะพี่น้องเห็ดตับเต่าขาน เห็ดเฟิงตับเต่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เริ่มต้นที่ร้อยสามสิบเด้อพี่น้องตลาดเช้าช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดงพี่น้อง มันกระเป๋อ ไข่มดแดงไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดง อีหลอกยังพงยั่งเด้อพี่น้องเด้ออีหลอกอีหลอก เห็ดขมพี่น้อง เห็ดขมโลเท่าไหร่หัวหน้า
เจ็ดสิบมั้ง
เจ็ดสิบครับมันเนี่ยเจ็ดเห็ดขม เห็ดตับเต่าพี่น้อง
โลเจ็ดสิบคือเรา เอาไปซื้อตัวไปสั่นละของเจ้าของก็ยังหลายอยู่หักเอาเห็ดมันงาม
เห็ดมันงามเต้
แต่มันงามก็เลยเอา
อืม อมไปแล้ว
เต่าเขาอยู่ตรงนั้น
นี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเลือกซื้อเลือกขายเลือกไปขายกัน ต่อราคากันเอาแม่ค้า ประเทศเพื่อนบ้านเขาว่าไทยได้หมดทุกคนพี่น้อง พูดไทยได้หมดทุกคน มาต่อรองราคาเอาพี่น้องแต่ละเสาราคาบ่คือกันแต่ละเจ้าราคาบ่คือกันอาจสิผิดกันห้าบาทสิบบาท ก็พอพี่ของอยู่ครับหันว่าหลายมือนี่ เพราะว่ากำลังมามื้อนี้เฮ็ดไอ เห็ดเพิงผมก็เจ็ดสิบบาทพี่น้อง เห็ดเพิงผม เป็นตั๊กแตนทะลักมากเลยพี่น้องตั๊กแตนมาหลายครับผม นี่อีหลีดพี่น้องอีหลีดอีหลีด
ได้แต่ทุ่งนึงนี่ อ่าอย่าห้าห้ามา ลูกสาวฟาร์ม เจ๊ เจ๊อ่ะร้อยยี่สิบเอาเลย
อืม
อ่านี่ นี่เลยจ้างามๆเลยนะ จ้าเรียกไปผสมเลยค่ะ
ลดแล้วพี่น้องร้อยยี่
ไม่รู้ค่ะ
สามโล
กาวเลยนั่นกาวเลยนะ
กาเลยบ่
ถือบ่ ไปเบิ้งนี่แม่นพอพอค่าอันแม่นพออัน อืม โอ้พุ่นละเด้อ สี่หาโลขึ้นพุ่นละเด้อเอาสั่งมึง
พอถ้าได้กี่โล
ผมว่าห้าโล
จ้าเจ็ดโลค่ะ
โอ้มันคือแม่นแต่ว่า เออ
จ้า
เจ้าในว่าที่แรกให้สามโลก็
จ้านี่เอาก็ได้ตัวหนึ่ง
ตั๊กแตนนะพี่น้องตั๊กแตนมื้อนี้เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบพี่น้องที่มีหมูปีกเนาะ สองร้อยห้าสิบ ที่โหลนกะร้อยหนึ่งเริ่มต้น ว้ามีแต่ตั๊กแตนแต่คนสวนกันอยู่นี่พี่น้องอึ้งยังคงมีเลยพี่น้องอึ้ง นี่ก็ตั๊กแตนพี่น้องแต่ว่าแช่เย็นหน่อยเนาะ ตั๊กแตนแช่เย็นเนาะพี่น้อง เอียน ย่างเมืองก่อนเนาะ มื้อนี้ของบ่ค่อยหลายพี่น้องของบ่ค่อยหลาย ของบ่ค่อยหลาย อีหลอกอะมาเป็นลำรถคือเก่าพี่น้อง
อึ่งอีกแล้วอึ่ง กิน
ตั๊กแตนเด้อพี่น้องมาหลายๆตั๊กแตน สดๆอยู่นะพี่น้องเนาะสดๆอยู่ โลเท่าไหร่มื้อนี้ ห้าสิบห้าบาทเด้อพี่น้องหอย แบบต้มแล้วว่าต้มแล้วต้มแล้วห้าสิบห้าบาท ถุงหนึ่งประมาณห้าโลพี่น้อง
ไม่มีค่ะ อันนั้นราคาเท่าไหร่
สองร้อยสิบบาทแล้วพี่น้องปลาหลดปลาหลด ได้ยังเขาแก่ ได้เขียด
สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยยี่จ้า
ผักหวานยังมีเลยพี่น้อง ปลาขะแยงเลยพี่น้องหาหาพี่น้องมานี่ กุ้ง หอยแจะหาหาเฮือนพี่น้อง
เอาแค่ซองนี้เนาะหอยแค่ซองนี้
ตักกะแตนตักกะแตนแตนกะตัก ถุงหนึ่งประมาณห้าโลหกโลพี่น้องนี่ประมาณหกโลตัวนี้บ่หลาย การซื้อการขายก็คือคักดีพี่น้องมื้อนี้ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปตลาดช่องจอมย่ำเสาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ